ไม่มีสัญญาณแล้วนะฮะแล้วลงไปข้างในเนี่ยห้าเมตรก็วิทยุคุยกันไม่ได้แล้วนะครับต้องใช้วิธีเคาะและตะโกนกันเอ่อเราก็เลยประสานหน่วยอื่นๆที่เอามาช่วยเมื่อกี้กสทชเข้ามาเมื่อกี้หน่วยสื่อสารทหารก็เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาช่วยเอ่อเมื่อตอนบ่ายโมงกว่าเราก็ประชุมกันแล้วเราก็วางแผนว่า เอ่อเราจะใช้วิธี ประดาน้ำ เอาประดาน้ำเข้าไปดูเลยว่าจุดที่เราคาดเพราะว่าคนที่เข้าไปทีมหนึ่งกับทีมสองเนี่ยเขาเห็นแล้วว่ารอยเท้าน้องๆอยู่ตรงไหนแล้วทิศทางเนี่ยค่อนข้างสัญญาณดีคือไปในทิศที่เป็นห้องโถงใหญ่ๆที่มันอยู่เหนือน้ำเราก็คิดว่าน้องๆเขาคงจะหนีไปอยู่ตรงนั้น เนี่ยนี่นี่สายสื่อสารระวังอย่าโดนอย่าโดนอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาพอละ เพราะเนี่ยถ้าสายสื่อสารได้อีกสองกิโลข้างในเราเขาตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วเราจะรู้ว่าเราจะเดินไงเพราะเดี๋ยวคนเข้าไปเข้าออกก็จับสายได้มันก็จะรู้แล้วก็คุยกันได้แล้วสองกิโลกว่า นะครับแต่จะถึงจุดที่คาดว่าน้องๆเขาอยู่ต้องสามกิโลเข้าไป
ไม่ได้มัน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 ต้องหักจากเครื่องอ่ะ
ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเรามีความคืบหน้าเราจะมาบอกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอขออภัยนะฮะข่าวดียังไม่ได้ออกมามากนักแต่ผมก็ยังหวังเนี่ยผมอย่างอย่างเมื่อเช้าที่ผมบอกกับพวกเราอะนะเมื่อเช้าผมก็จุดธูปเมื่อคืนผมก็จุดธูปผมขออย่างเดียว ให้ให้เขายังเขายังอยู่ดีมีสุขกับฝนอย่าตกนะวันนี้อย่างน้อยฝนตกฝนไม่ตกแล้วทั้งวันเราก็ได้น้ำลดไปตอนเย็นแล้วนะครับน้ำไม่น้ำไม่เติมนี่เราสบายใจขึ้นแล้วเอ่อแต่มันก็อย่างนี้แหละครับมันก็มีข้อขลุกขลักกันนะฮะเอ่อเราส่งไปเจ็ดคน
ไม่มีวี่แววอะไรที่จะเจอที่เป็นหลักฐานบ้างไหมคะ
ยังฮะเพราะว่าเอ่อประดาน้ำเข้าไปเนี่ยตอนนี้ถังมันติด มันมันยังมุดรู ยังไม่ได้เขาจะอยู่ให้อีกสิบห้านาที เอ่อหกโมงสิบห้าเขาจะออกมาเราถามเขาอีกทีหนึ่งว่าสิบหกโมงสิบห้าแน่นะ แล้วอีกสิบห้านาทีจะเจอไหม เขาก็คำนวณกันเขาบอกว่าเอ่อมันอาจจะไม่แน่แล้วก็จะออกมาอีกเกิดไม่รู้สิบห้านาทีเขาเลยขอออกตอนหกโมงเมื่อกี้เท่าไหร่นะสิบเจ็ดห้าเจ็ดมั้งเขาขอถอนตัว
จริงๆครับเจ้านายสั่งมาเลย
นะฮะมันก็สั่งมาจากกรุงเทพเลยนี่ส่งมาจากกรุงเทพเลยนะครับ มานะฮะเราเราช่วยกัน
ท่าน ท่านครับในถ้ำนี้เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหมครับ
เห็นว่ามีสามสองสามครั้งแล้วครับ
มีสองสองสามครั้ง มีฝรั่งกับญี่ปุ่น
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้น้ำมันท่วมมาถึงตรงเนี้ยครับบริเวณเนี้ย ถ้าถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้ก็จะเข้าไปข้างในได้ข้างในมีที่โล่ง
แต่สองสามครั้งมานี้ก็คือเป็นข่าวดีตลอดใช่ไหมครับ
ข่าวดี
เอ่อฝรั่งอยู่ถึงสองวันกว่า
เอาดี
อืมเป็นข่าวดีว่าอยู่ตรงนี้หมด
ไม่มีอะไรกี่เลเวลหรือราคาเท่ากับแผนหนึ่งไหมนะครับเพราะว่าถ้าเรายังรอเวลาอีกเราก็เกรงหลายๆเรื่องนะครับไม่งั้นเราจะมีวิธีไหนบ้างที่จะพยาบาลวิ่งอะไรจริงๆแล้วมันคือการที่ฝ่ายพยาบาลเขาทดสอบระบบเขา เพราะรถพยาบาลเนี่ยท่านจะเห็นว่ากลางวันเนี่ยมันจอดที่อื่น ไม่มีโอกาสที่มาทดสอบระบบ สิ่งที่เตรียมกันตั้งแต่วันอาทิตย์ก็คือว่าเรามีระบบหนึ่งต่อหนึ่งก็คือน้องหนึ่งคนจะมีรถพยาบาลหมอพยาบาลทุกอย่างเซตระบบทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นน้อย ก็แม่สายแม่จันแต่ถ้าเป็นมากจะใช้ฮอส่งกลับไปที่เชียงรายประชานหรือส่งถึงกรุงเทพได้เลย คืนนั้นทางแพทย์เขาทดสอบว่าถ้าเรียกจากรถเข้ามาจะมาถึงตรงนี้ได้นานขนาดไหนและจอดได้ยังไงสิบสามคันจะจอดเรียงกันได้ยังไงนะครับตรงตรงตรงนั้น แต่แต่แพทย์เมื่อวานที่คุยกันเมื่อวานก็เตรียมแผนแพทย์ผมก็นั่งประชุมแผนแพทย์อยู่นะฮะ